มันเป็นน้ำเล็บแมวเลยครับมันออกเข้าไปบ่ได้เข้าไปแล้วออกมาบ่ได้น้ำเล็บแมวนี่
ส่วนแม่มันเที่ยง
นี่เพิ่นได้หลายแล้วครับ อื้อเครื่องตาอาญะ นี่ครับเห็ดขม เห็ดขม สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ มาผมมาพอกับสามทิศสามทิศชาแนลอีกแล้วครับ กับบรรยากาศอยู่รอผู้นี่แหละครับ พอดีลูกสาวโทรมาว่าสิมาเก็บเห็ดขมมาเบิ่งเห็ดขมมาสั่นครับเพิ่นว่าเห็ดขมออก ผมก็เลย ออกการออกงานมาพอดีครับเลยว่าสิแวะมาเอาบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิมาเบิ่งเห็ดขมมันสิมีบ่ที่เป็นเพิ่นเก็บเอาหมดแล้วก็บ่รู้ครับ ครับก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคือเก่าล่ะครับ ครับสวัสดีครับเฒ่าแต่เขียวเจ๊แอลยังนุ่มคือเก่าล่ะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับสิบ่ท่าน ข้าเจ้านะครับเพราะว่าข้าเจ้าก็ล่วงหน้าไปแล้วครับผมก็สินำเพิ่นไปนะครับเพิ่งออกการออกงานมาครับไปกันเลยครับ ครับบรรยากาศ ผู้ทางนี่แหละครับทางพังหาเฮานี่แหละครับ ที่ผมลัดมาทางบ้านท่านตะวันเนาะครับเนาะ ทางลูกล่างครับผมไม่ได้ไป เลี่ยงรักนะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ออกได้สองสามมื้อแล้วล่ะครับเห็ดผม เพิ่นมาเมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้อยู่ ทุ่มกระเจ้าเสี้ยนเห็ดเสี้ยนหยังเพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับได้พุละตาสองตาพุ่นละครับเห็ดขมเห็ดยูคาเนาะ ทางบ้านเอิ้นนะครับมันออกน้ำปลายูคาน้ำปลา ไม่ปลาไหลน้ำปลาเล็บแมวมูนี่แหละครับ บรรยากาศ บ้านบ้านสามทิศนี่ที่มีผู้นะครับเด้อ มีผู้กันระหว่าง จังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดหนองบัวลำพูครับที่แยกตัวออกมาจาก จังหวัดอุดรนี่แหละครับ มีมุกมีภูเขากันนะครับ ขามฟังไปนั่นก็จะเป็นอำเภอโนนสังของ จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านสามทิศแล้วครับอำเภออุบลรัตน์นะครับจะมีเขื่อนกัน จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตัวเขื่อนนี่สิไปติดทางจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นส่วนหลายนะครับ ครับเดี๋ยวจังไปพ่อกันอยู่ป้าเห็ดผุนละครับ สีน้ำหาเพิ่นพ่อบุบุ มาท่านเพิ่นพอดีครับนี่ มันเป็นไทยเจ้าของดอกไทยไหนบุ เพิ่นว่ายังมาไทยเอาคนเลือไทยเอาเห็ดนี่เพิ่นได้หลายแล้วครับ อื้อเครื่องตาอาญะ นี่ครับเห็ดขม เห็ดขม เห็ดยูคา ของแถลง อยากกว่าสันนี่ในป้าเล็บแมวผุนมนเขาไปเอาครับ ติดป้าออกมาบ่ได้เลย เพิ่นได้หลายแล้วนี่เพิ่นเสี้ยนเพิ่นเสี้ยนเอา เพิ่นบ่ให้ทายเอาคนดอกเพิ่นว่าหันหลังทายเอาหลังก็ได้เนาะ ทายเอาหลังเพิ่นก็ได้ดอกพุ่น
เอาไว้หันละ
<laughs> ขันบ่ถือมีดมานำบ่ได้กินหรอกครับเห็ดป่านี่ต้นเล็บแมวหลาย น้ำหลายครับ นี่ดอกดอกหนึงเมาเนี่ยนี่ เห็ดละโงกบ่อขาวจุนพุนอยู่นี่ นะครับเข้าไปในป่าจังหน่อยโอ้ยยางยากมีแต่น้ำเล็บแมว ผมก็บ่ได้ใส่ ชุดใส่หยังมาหรอกครับออกเวียนกลับมาเลย ใช่ละ ลูกสาวว่าเห็นแล้วว่าเห็นครับ นี่อยากดอก
อันนี้มีอยู่สองดอกโอ้ยบางมือสองวันนี้เป็นหมู่หลายแฮะ
ให้รวมมันได้หลายไป นี่มันออกยุ่งทีครับนี่ เห็นบ่น่ะ เอาเก็บเอา คนก็หลาย คนหลายก็เห็ด บ่มีดมานำมาทางมันอยู่ในป่าเลยแมวคนนี้ โอ้มีแต่น้ำครับ นำมาพอแล้วครับ โอ้ มีแต่น้ำ เขาสิออกอยู่ทั่วไปนะครับนี่โอ้ไม่ได้กี่หน่อยๆมึงเนี่ย นี่ครับมึงเนี่ย เฮ้ย วุ่นอยู่เทิงหมดครับ
พูน พูนอีกอันหนึ่ง
อยู่เทิงครับต้อง เอาเสียม
ส่วนเนาะ
ส่วนเอาขึ้นน้องใหม่นี่ล่ะ ไปเก็บเอา หมามันถีด เคลียร์ก่อน มันออกอยู่ทั่วไปครับเฮ็ดอันนี้
ลูกกมันก็มี
เนาะ กี่น้อยๆนี่ก็เอารถ
เอารุ่นแล้วเนาะเอาหอกขึ้นจะเอา กูได้ดอก
นี่ครับ เอา ทุกนั้นดอกใหญ่เนี่ย มันเป็นน้ำเล็บแมวเลยครับมันออกเข้าไปบ่ได้เข้าไปแล้วออกมาบ่ได้น้ำเล็บแมวนี่
ส่วนแม่มันเคียงฉันก็มุนไปหา บ่คนส่วนแล้ว
นี่นี่ดอกนึง
นะ ขึ้นดอกน้อยๆมัน
เข้าไปได้แต่ออกมาบ่ได้ครับน้ำเล็บแมวนี่ ถ้าท่านเสียสีย่านบ่
เดี๋ยวแต่ละมันลิ่มลิ่มไป หืมกำลังสิออกอยู่ที่มันเขาเตาน้อย
มันเป็นกีเป็นหยังอยู่เลยครับนี่มัน
มันจะถิ่มเสียมกูดอก เออ
เดี๋ยวขอหมุนเอาก่อนครับมันอยู่ในน้ำเล็บแมวต้องมุดต้องหมุนเข้าไปเอาครับ
บ่ได้มีผู้ใดมาทางนี้
พระเจ้าขึ้นไปน้ำต้นยูคาเมดครับอันนี้มันออกอยู่น้ำคู่สาเนาะเขาสิออกไปทั่วครับถ้ามองใดมันดินซุ่มๆเนาะ โอ้โหอยู่ไหนครับอันนี้ก็ น้ำคือกันนี่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่เสียมครับ โอ้ยน้ำกับคอแขน ภาพเสียงเนื้อหาอาจสิสั้นแน่เด้อครับเด้ออย่าว่ากันเด้อ น้ำมันไหลไหมครับ พูนนู่นผุนก็เห็นครับ ผุนดอกหนึ่ง เดี๋ยวให้ลูกสาวมาเอาครับ
ขาดอกเสีย
เก็บเห็ดจังไหนบ่เอาตามาเอาถุงมาจังไหนฮะเทียบมันได้เต็มถุงเขียวหยังใส่ นี่ครับ ดอกงามๆครับ ที่โอ้เหยียบซะเนาะ ที่ นั่น เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่กระดอกสวยๆดอกงามๆครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ เบาแห้งบ่ได้ครับเบาแห้งบ่ได้ นิ่งเด้อนิ่ง นี่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปหาล่วงหน้าให้ลูกสาวนำกดมาเก็บครับ เออโอ้น้ำครับน้ำน้ำน้ำ น้ำเปียงน้ำไหวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไหลครับ ครับผมสิบ่ใส่ไม้แล้วครับโอ้มันค่อนข้างสิ ทุลักทุเลจังหน่อยมันอยู่ในป่านะครับ ป่าหนามมีแต่หนามหนามเปียงน้ำ เล็บแมวครับ อยู่น้ำคู่สาไปหาหมองเป็นแปลนบ่ได้ดอกครับ ข้าเจ้าหาเมื่อแล้ว ต้องมาหมุนมาหยังเอาครับ นี่ครับนี่ครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ นี่ดอกกำลัง งามครับ นี่ครับ นี่ อู้ ภาพสั้นในเด้อครับเด้อ งามเลยครับ ในเสียวถึงเนาะเนี่ย โอ้ ทุเรศจังน้อยครับ เป็นกีน้อยๆอยู่ครับนี่นี่นี่ นี่บ่เอาบ่เอาปกไว้ครับ โอ้เดี๋ยวขอ มุดเข้าไปเก็บกันครับมันต้องมุดตรงมนเข้าไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังออกไปเบิ่งกันอยู่ข้างนอกครับบ่แห้งบ่ได้คนสีได้ยินครับ ไปครับวันนี้สิขอตัว เข้าบ้านก่อนมันสวยแล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็สิมีงาน ศพเนาะครับงานส่งสการ ผู้ไหว้ชนอยู่เนาะครับผมก็สิไปซอยการซอยงานเพิ่น ผลงานเฮาก็อยู่นำ ลูกสาวพุ่นละครับจังค่อยไปสรุปอยู่บ้านกันเนาะเนาะ มันค่อนข้างที่ทุลักทุเลครับนี่มันอยู่น้ำสาน้ำคู่สาน้ำ ป้านเป็นแมวป้าอย่างนี้ครับก็เลยบ่ได้ทาย บางช่วงบางตอนให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจังค่อยไปสรุปผลงานอยู่บ้านกันเอาครับ ไปขอตัวเข้าบ้านก่อนครับ สวยแล้วสวยแล้ว สิบ่ทันงานเพิ่นครับ จังไปพ้อกันอยู่บ้านครับ นี่ครับมาฮอนเฮียนฮอนซ่านแล้วครับ พอได้แกงอยู่ดอกครับได้เครื่องต้าหน่อยอยู่นี่ ไปข้าวเดียวเนาะ กับฝ้าวน้ำการน้ำงานฝ้าวน้ำงานขาวดำเพิ่นน้ำครับจะได้ไปซอยการซอยงานเพิ่นครับ เอาพ่อได้แกงครับเข้าหาพ่อได้กินได้อยากเนาะครับเนาะบ่ได้ หาไปขายไปหยังคือเพิ่นครับ โอเคครับ ครับผมคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานถึงเก่าแล้วครับคลิปหน้าคลิปในสามสิบติภาพไปหยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามเนาะครับเนาะ คำบอกคำจากกิริยาตาทางภาพเสียงอาหารไหนบ่ดีบ่เหมาะบ่ควรก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับเด้อ ครับมากะไลถึกใจก็แค่คือเก่าครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไป ปฏิบัติภารกิจก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ